น้องเคนเป็นเด็กตลก
อยู่ไหนเนี่ยน้องเคนฮัลโหลเฮ้ยเห็นแต่ลูกบาสน้องเคนหายไปไหนเนาะ
ว้าว
บูสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชมยัง
สวัสดีครับ
ช้าๆนะ <laughs> เดี๋ยวผู้ชมฟังไม่ทัน
สวัสดีครับ
<laughs> เอามองกล้องด้วยส
สวัสดีครับ
ิ
ตอนนี้ทุกคนกลับมาในช่อง Kenji Channel วันนี้เคมารีวิวนี่
รีวิวอะไร <laughs> ไม่ใช่รีวิวจะมาเล่นบาสเกตบอลที่สนามหญ้า ฮะ
มาเลยบ้ามา มาครับ
น้องเคนเสียงแตกเนื้อหนุ่ม ใช่ไหมลูก เสียงแตกเนื้อหนุ่มล่ะครับ อ้าวเดี๋ยวเราจะเล่นกันบริเวณนี้นะครับถ้าเกิดลูกบอลเนี่ยกิ้ง ตกลงไปข้างล่างก็คือหล่นน้ำเลยนะ อย่าให้หล่นน้ำเด็ดขาดเลยนะลูก พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะครับเตรียมพร้อม ส่งไปแล้ว ชุด อ่ะเดี๋ยวพ่อต้องขอสลับมือก่อน สลับมือถือกล้องก่อน โอเคน้องเคนพร้อมไหมลูก
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวพ่อเดาะบอลเดาะโอ้ยนี่มันเป็นหญ้ามันเดาะไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่
นี่ไงโอ้
ได้ ฉันได้
ยกระเด้งโดนพ่อ
เร็วฉันได้แล้ว
เอาไหนลองเดาะให้ดูหน่อยเซ่ จึกจึกเอา จึกจึกเอามันเป็นพื้นหญ้าครับมันเลยเดาะยากนะ เราต้องเล่นตรงที่เป็นพื้นปูนนะถึงจะโอ้ยเผลอที่เผลอ นี่เนี่ย ดูพ่อทำให้ดู น้องเฮนดู เราจะหมุนลูกบาสตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อทุย เอาแล้วลดน้ำลดน้ำลดน้ำ เราไปเล่นตรงนี้กันไหม ไปไหมนี่ตรงนู้นลูกไปไหม ไปแล้วนะ ประจำที่เคนอยู่นู้นนี่กลับไป เดินไปเดินไปเดินไป ตอนนี้ปลอดภัยแถวนี้ปลอดภัย นู่น น้องเคนอยู่นั้นนะ เราจะไป ส่งลูกบาสโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบกระจาย
ขอตรงนี้มันเหม็น
เอางั้นเราไปตรงนู้นดีกว่าปะ แถวนี้เหม็นนะลูก เหม็นกลิ่นอะไรอะครับลูก
หมาชอบมาอือตรงนี้
<laughs> รู้ได้ไงว่าหมามาเออลูก ฮะ
มันที่เราร้องหมามันชอบ
หมามันชอบที่รกๆเหรอ
ใช่
อ๋อ เอาพร้อมยังลูก
พร้อม
เดี๋ยวแต่พ่อยังไม่พร้อม โอ้โหมาแล้วมาแล้วรับได้ ลูกสปินอะจูดนี่ไงล่ะ
โอนทำไม
เฮ้ย
จนเสื้ออะไรละจ้า
นี่ไงล่ะจ๊ะ
เลิกวิ่งมา
รับให้ได้นะ ไม่ <laughs> โอ้โหโยนไปไหนครับเนี่ย เข้าป่าเข้าดง โยนเข้าป่าเข้าดงลูกโอ้ย โอ้ ท่าอะไรเนี่ย โอ้โห ท่าอะไรของลูกเนี่ย ได้เลย เจอท่านี้บ้าง ลูกบอลเกนกิอะดึง ดัง ดึงดังให้รับได้ด้วยเหรอ รับได้ด้วยเหรอ สปินนะลูก สปินแมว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  เอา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  เอ้ยเอ้ยใกล้ไปแล้วโอ้โห เว้ยเลย อ๋อ ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วเอาเราถอยทัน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  ลูกบอลโดนป้องเน่ง ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วโดนบล็อกครับ ใกล้ไปแล้วต้องโดนบล็อกบล็อกโอ้ โอ้ เราไปเล่นตรงที่เดิมกันดีกว่าไปเราใช้โยนรับเอาโอเคไหม
ไม่อะ
เพราะว่าตรงที่เดิมมันโล่งแล้วก็กว้างดีด้วยโอเค ฝึกโยนรับกันดีกว่ามาพอไหม พร้อมนะรับให้ได้นะ ไหวไหว พอเปลี่ยนสถานที่นะครับเป็นพื้นหญ้าปุ๊บเคนก็กะน้ำหนักไม่ถูกเลย น้องเคนคิดว่าลูกจะเด้งสูงก็เลยหลบความจริงพอมันโดนหญ้านะลูกมันก็ตกลงพื้นมันไม่ค่อยจะเด้งเพราะมันอยู่บนหญ้าไงลูกดูสิ ดึงดังแมวเห็นไหมน้องเคนกะไม่ถูกเลยอ่ะ เฮ้ยโยนไปไหนลูก โยนให้มาหาพ่อสิ โยนมาเลย เยี่ยม โยนไม่ถึงพ่อเลยนะเอามา Are you ready? <laughs> โยนมา โอ้ยรับทันนะ เพื่อนอยากเล่นด้วยนะ เล่นกับเพื่อนไหมโอเค แป๊บนึงครับเอารับ เอาดึง ดึงดัง ส่งมา เอาแบบเมื่อกี้สิสูงๆหน่อยลูกอึ๊บ สูงๆหน่อยแล้วรับ ไหนลองแบมือออกมาเอื้อมมือออกมาก่อนเตรียมพร้อมรับ โอ้โหนึกว่าจะหล่นแล้ว โอ้โห โอ้โห โยนให้ดีต้องโยนให้มันอยู่บนมือพ่อนี่เล็งบนมือพ่อโอเคเหมือนพ่อเล็งบนมือเคนเอาไหนทำมือสิ นี่นะครับทำมือครับแล้วโยนเข้ามือเลยอ่ะพ่อทำมือ โอ้โหใกล้มาก <laughs> ยืนตรงนั้นนี่ลูกเอาทำมือ เตรียมพร้อมรับ ฮึบ พ่อกันทำมือรอแล้ว อ้าวจ้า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 มือเดียวก็รับได้นะเก่งมากลูกรับ ฮึบเจ๋ง นี่มือพ่ออยู่นี่อึ๊บโอ้โหพ่อรับไม่ได้เองขอโทษนะครับเอาใหม่ลูก เลยดิทำมือนะพร้อมรับ เจ๋งอ้าวนี่บนมือพ่อ ฮึบโอ้โห ย1คะแนน
ใคร
พอได้1คะแนนพร้อมเคนไง
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดเรานะโยนให้ฝั่งตรงข้ามได้นะแล้วฝั่งตรงข้ามรับได้ก็ได้1คะแนนทั้ง2คน เอาไหมแต่ถ้าเกิดโยนให้ฝั่งตรงข้าม
ถ้าใครรับได้ คนนั้นก็ได้1คะแนน
อย่างนี้พ่อก็ได้คะแนนนะ
เพราะอะไรคะแนน
รับได้ไหมลูกนี่
โอเค
ปัดกับปุกคิว
โอเค
ปักกับปักกุคิวโอ้โหรับได้นะครับ3เท่าโอ้โหแกล้งโยนไม่ถึงหรือเปล่าเนี่ย แกล้งโยนไม่ถึงหรือเปล่า
เพิ่งวิ่งมาถึงแค่นั้นอ่ะ
<laughs> อ๋อเพื่อนบอกเพื่อนเพิ่งวิ่งมานะครับ ในหมู่บ้านก็จะมีเด็กๆเพียบเลยนะนี่เห็นไหมมีเพื่อนด้วยนะ แล้วก็มีเด็กๆเล่นอยู่ไกลๆอีกหลายคนเลย
แวะมาดูบ้านครับ
อ๋อแวะมาดูบ้านยังไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
แล้วก็มาหาเพื่อนชื่อโรเบิร์ตด้วย
อ๋อคือ
ก็เลยแวะมาอยู่ที่นี่พอดี
น้องเขามาหาเพื่อนที่นี่แล้วก็แวะมาดูบ้านพอดี เพื่อจะมาเป็นสมาชิกของเดอะแกนี่มีของเล่นมาด้วยนะ <laughs> เล่นด้วยได้ไหมเพื่อนขอได้นะถ้างั้นก็มาเลยยืนโยนรับกันนะโอเค
มีของเล่นมาด้วย ได้ไหมอ่ะ เคนดันเล่นกับเพื่อนแล้วก็
ไกลหน่อย ไกลหน่อยไกลหน่อย
มีเพื่อนมาเลยขอเล่นด้วยนะครับ
แล้วก็
มาไกลหน่อยมาไกลหน่อย
พ่อคนเดียวเลยเคนเล่นกับเพื่อนพ่อ
พ่อถ่ายพ่อเป็นกรรมการดีไหม
เพื่อนช่วยรับ พ่อ
ต้องไปไกลกว่านี้ครับ
ได้เลยครับยืนตรงนี้ยืนตรงนี้คนหนึ่งแล้วยืนตรงนี้คนหนึ่งโอเคไม่ต้องห่างกันเยอะนะเอาละครับเดี๋ยวเราจะโยน
ทำบอกให้บัมเบอร์บีด้วยครับ
ส่งกัน <laughs> อ้าวเริ่มโยน <laughs> ไม่บอกเพื่อนเลย1 2 3ก่อนสิลูกโอ้โหมาถึงก็โยนเลย <laughs> แล้วถามชื่อเพื่อนยังหรอเพื่อนชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนชื่ออะไรอ่ะเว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 
เพื่อนชื่อเวเวนะครับแล้วนี่น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
เรียนโรงเรียนมันสว่างจิตลงสัญลักษณ์
โอเค
น้องเคนนะครับโรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนเล่ล่ะ
วัดสว่างจิต
อ๋อสว่างวันสว่างจิต
เขาเรียนโรงเรียนเล่ล่ะ
กับโรงเรียนเลิศล่านะครับอ้าวเรามาโยนรับบอลกันดีกว่า
เหมือนโรงเรียนที่ฉันเลย
ทำท่ารับฮึบ โอ้ย
โยนเลย
จ้ะ
โอ้ยก่อนเตือนจ้ะ
<laughs>
นี่แกล้งโยน
เอ้ยเดี๋ยวต้องนับด้วยดิลูกเอาใหม่เวลาเราส่งให้
ไม่ต้องนับเราโยนเลย
โยนเลยเพื่อนไม่ทันตั้งตัวนะ ฮึบ1 2พอกันนับให้แล้วกัน1 2 3โยน
โยน
โอ้โหกิ้งมาเลยนี่
ถ่ายกัน
อันนี้เขาเรียกกิ้งแล้วเอ้ยเอาไหมเอาไหมโอ้ยอันนี้มันเตะบอลแล้วอันนี้มันลูกบอลนะ นี่มันลูกบาสนะ มันไม่ใช่ลูกบอลนะครับ
ขานะใช้มือ
<laughs> นี่ทำอย่างนี้ไหนลองทำท่ารับ ฮึบแล้วก็นี่ไงโอเคไหม เอ้ยโนโนออดออด ชอบเลยนะครับมีเพื่อนด้วยที่ชอบเลยนะครับเพื่อนไปไหนแล้วว้าว ชอบใจ โอเค เดี๋ยวปล่อยน้องเคนไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ น้องๆหนูๆทุกคนผู้ชมทุกท่านนะครับ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย น้องเคนบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย โอ้ยห่วงเล่นแล้วอุ้ยลูกบาสขึ้นลงถนนแล้วเร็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 วโอเคบ๊ายบายนะครับทุกคน